สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครูอ้อนนะคะ
ครูแอมนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ในหน่วยการเรียนอะไรคะครูอ้อคะ
หน่วยหนูทำได้ค่ะครูแอม วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้เด็กร่วมสนทนาตอบคำถามกับครูและเพื่อนได้
เพื่อให้เด็กสามารถช่วยเหลือตนเองได้
เพื่อให้เด็กมีความสนุกสนานเพลิดเพลินขณะร่วมกิจกรรมค่ะครูแอม
เด็กๆสามารถทำอะไรได้ด้วยตนเองบ้างคะ
แปรงฟันด้วยตัวเอง
ล้างหน้าและอาบน้ำด้วยตนเอง
แต่งตัวด้วยตนเอง
รับประทานอาหารด้วยตนเอง
ทำการบ้านด้วยตัวเอง
และยังมีอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่เด็กๆสามารถทำได้ด้วยตนเองค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูอ้อจะมาสาธิตวิธีการแต่งตัวให้เด็กๆได้ดูนะคะ พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจาก ใส่กางเกงก่อนนะคะเด็กๆ นี่คือวิธีการใส่กางเกงนะคะ เด็กๆต้องใส่ให้ถูกต้อง เป็นไงกันบ้างคะ เด็กๆจำวิธีการใส่กางเกงได้หรือเปล่า ต่อไปนะคะ จะเป็นการใส่เสื้อ เราใช้แขนนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้เลย แล้วดึงเสื้อให้ตรงแบบนี้นะคะ จากนั้นติดกระดุมเม็ดแรกกันก่อนนะคะ เริ่มจากเม็ดที่อยู่ด้านบนสุด เม็ดที่2 เม็ดที่3 และเม็ดที่4ค่ะเด็กๆ เป็นไงกันบ้างคะ เด็กๆสามารถทำได้หรือเปล่า
ไงบ้างคะ ง่ายใช่ไหมล่ะ ครูคิดว่าเด็กๆต้องทำได้แน่เลย เด็กๆไปฝึกแต่งตัวที่บ้านนะคะ เปิดโรงเรียนมา เด็กๆจะได้แต่งตัวได้ด้วยตนเอง แล้วเด็กๆก็จะได้แต่งตัวมาโรงเรียนเองได้ค่ะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลายิ้มกันหน่อยสิจ๊ะ พบกันวันหน้า วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ
สวัส
สวัสดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะ